สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ DJ KATHY Channel นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เคที่หายเงียบไปกว่า 3 เดือน เป็นไงกันบ้างสบายดีกันทุกคนนะคะ เคที่สบายดีค่ะ จากที่มีเพื่อนถามมาใน YouTube นะคะ คอมเมนต์ถามมาว่า DJ KATHY หายไปไหนมา เงียบไปเลย คือเคที่ก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ ออสเตรเลียนะคะ อยู่มา 11 เดือนแล้ว เดือนหน้าเนี่ยวีซ่าเคที่ก็จะหมดอายุแล้วนะคะ ก็จะอยู่ครบ 1 ปี ดังนั้นก็คงต้องไปต่อวีซ่าอีก เพราะว่าช่วงนี้ยังกลับไทยไม่ได้นะคะ ที่ยังกลับไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่เราก็รู้ๆกันนะคะ ช่วงนี้เรื่องของโรคระบาดโควิด -19 นะคะ ฉะนั้นก็ทำให้เคที่อยู่ยาวมาจนถึงวันนี้เดือนนี้เลย 11 เดือนกันเข้าไปแล้วนะคะ จากที่เคที่มาหลายๆ ครั้งเคที่มาก็อย่างมากก็แค่มาเที่ยว 3 เดือนนะคะ ไม่ได้มาทำอะไร แล้วทีนี้ครั้งนี้มาเนี่ยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้อยู่ยาวนานขนาดนี้นะคะ ดังนั้นพอมาอยู่ช่วง 2-3 เดือนแรกๆเนี่ยเคที่ก็รู้สึกว่าอิ่มเบื่อ แล้วก็อยากจะกลับไทยคิดถึงอาหารไทยคิดถึงส้มตำคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่บันสวิตเฮดนะคะ นั่นนะคะก็จะเป็นหาดนะคะ ซึ่งเคที่มาที่นี่บ่อยมากแทบจะทุกวันหลังเลิกงานนะคะ ก็จะมาเดินเล่นกับสามี เพราะว่าสามีเคที่เนี่ยเขาชอบเดินเล่นที่ชายหาดมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาอีกเหมือนกันนี่เขาก็นั่งฟังข่าวอยู่นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่า 3 เดือนก่อนหน้าเนี่ยเคที่ก็มารู้จักเพื่อนคนไทยที่นี่ รู้จักก็ได้ไปมาหาสู่นะคะ ไปทำอาหารกินกันนะคะนั่งคุยกันนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ก็อาทิตย์หนึ่งจะออกไปเจอกันครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มันก็เริ่มเบื่อ แล้วก็พอเราเริ่มเบื่อเราก็อยากจะหาอะไรทำนะคะ ก็บอกสามีว่าฉันเบื่อมากเลย สามีเคที่เองเขาก็กลัวว่าเคที่จะเบื่อนะคะ เพราะมาอยู่ก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องทำอยู่แล้วงานบ้านใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราก็บอกเขาว่าฉันอยากทำงาน บอกเขา เขาก็บอกเคที่ว่าเคที่คุณทำงานไม่ได้หรอกว่าคุณมาวีซ่าท่องเที่ยว ไม่มีใบอนุญาตในการทำงาน ฉะนั้นมันผิดกฎหมาย เคที่ก็เลยก็ลืมไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็เขาก็เลยบอกเคที่ว่าเอางี้ ถ้าคุณเบื่อ เดี๋ยวผมจะสอนงานที่บริษัทให้ทำ เขาก็ได้สอนงานเกี่ยวกับบัญชีให้เคที่ได้ทำนะคะ เคที่ก็ได้เรียนรู้งานใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น จากที่เริ่มจากศูนย์เลยนะคะ ไม่มีความรู้อะไรแบบนี้กับการทำงานที่ต่างประเทศเลย เริ่มจากศูนย์ก็ได้มาเรียนรู้วิธีการทำงานนะคะ เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตว่าต้องทำอย่างไรนะคะ ก็จะได้เป็นประสบการณ์นะคะ ได้เรียนรู้ เรียกว่ามากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ได้รู้มา บ้างนะคะคือเขาสอนเราก็จำเอาแล้วก็ ลองทำก็ได้ทำงานกับสามีแล้วช่วงที่เคที่หายไป3เดือนกว่าที่เขาสอนงานเคที่ก็รู้ นะคะพอจะรู้บ้างแล้วกับการทำบัญชีอะไรอย่างนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ พนักงานที่บริษัทเนี่ย เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะคะดังนั้นก็ คุณหมอก็ให้เขาหยุดงาน3เดือนก็เป็นจังหวะที่เคที่เนี่ยเบื่อแล้วอยากจะทำงาน สามีก็เลยสอนงานให้ทำบัญชีแทน พนักงานคนนี้ล่ะค่ะนะคะแล้วก็วันนี้เขาก็เพิ่งโทรมาว่าเขาอยากจะกลับมาทำงาน อีกนะคะเพราะว่าอาการเขาดีขึ้นนะคะกลับมาทำงานที่บริษัท อีกเหมือนเดิมเพราะว่าอาการแมลงหวี่นะเพราะอาการเขาดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่า คือก่อนหน้านี้พนักงานมันขาดไป3คนแล้ว พอพนักงานขาดเรามาช่วยก็ไม่ได้ว่าช่วยแบบได้ทำได้แบบ 100% นะคะพนักงานคนเก่าเนี่ยเขาทำงานมากับสามีเนี่ยทำบัญชีมา8ปีแล้วไงคะเคที่เพิ่งมาทำ3เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำได้ทั้งหมดนะคะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่หนักนะคะหนักไปทางตัวสามีแล้วก็พนักงานคนอื่นๆดังนั้นก็เขาก็เลยรับสมัครพนักงานเพิ่มอีก3ตำแหน่งคือพนักงานบัญชีแล้วก็มีสต็อกสินค้าแล้วก็มี เขาเรียกว่าพนักงาน warehouse แล้วก็มี พนักงาน Delivery นะคะรับเพิ่มอีกเพราะว่ามีข่าวแว่วๆมาว่า พนักงาน Delivery เนี่ยเขาจะ เหมือนลาออกนะคะเขาเคยพูดไปตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเขาจะลาออกกลับแคนาดา นะคะแต่พอมาปีนี้เขาอยู่ต่อเพราะว่าเขายังกลับแคนาดาไม่ได้ไงคะเขาก็เลยต้องอยู่ทำต่อนะคะดังนั้นเนี่ย ทางบริษัททางสามีก็ต้อง รับสมัครพนักงานเพิ่มอีก3คนแล้วก็ได้มาแล้ว2คนก็คือ พนักงานบัญชี1แล้วก็ warehouse สต็อกสินค้า1นะคะยังไม่ได้พนักงาน Delivery นะคะยังไม่ได้นั้นก็มาอัปเดตชีวิตเคที่ให้ฟังว่า3เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เคที่หายไปไหนเคที่ก็ไม่ได้หายไปไหนเคที่ก็ยังคงอยู่กับสามีนะคะอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็ช่วยเขาแบ่งเบาภาระช่วยเขาทำงานอะไรที่เคที่พอจะหยิบจับทำได้เนี่ยเคที่ก็ต้องช่วยแหละค่ะนะคะช่วยกันไปนะคะ ก็เดี๋ยวพอมีพนักงานบัญชีเขาจะมาวันจันทร์นี้แหละมาแล้วเคที่ก็คงจะ เรียกว่ามีเวลา มากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้ก็คืออย่างการทำบัญชีมันต้อง เรียนรู้ค่อนข้างนานแล้วมันต้องมีความระมัดระวังแล้วก็มีความละเอียดรอบคอบในการทำตัวเลขนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากไม่ใช่ 2-3 เดือนนะคะมาทำได้ทั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่ดังนั้นก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะอย่างที่บอกไป3เดือนที่หายไปนั่นแหละค่ะนะคะก็มาอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้เคที่ทำอะไรอยู่บ้างนะคะแล้วหลังเลิกงานเนี่ย เพราะว่าบริษัทจะ ที่บริษัทเนี่ยจะเลิกงาน4 โมงเย็นก็จะพาสามีมาเดินชายหาดมาเดินเล่นที่ทะเลอะไรอย่างนี้เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะเพราะตัวสามีเคที่เองเขาก็ไม่ค่อยสบายด้วยในช่วงนี้นะคะก็มาอัปเดตให้ฟังค่ะนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยทำอะไรกันบ้าง ก็คือทำงานค่ะทำงานเลยนะคะนั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ แล้วเพื่อนๆแล้วคะเป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันทุกคนนะคะ ในช่วงของเดือนมกราเนี่ยคือมันผ่านปีใหม่มา10 11 12 วัน ประมาณ10 กว่าวันนะคะวันนี้ที่อะไรจำไม่ได้แล้วนะ เคที่ก็อยากจะอวยพรย้อนหลังไม่รู้ว่าจะช้าไปหรือเปล่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสวัสดีปีใหม่อะไรที่มันผ่านมาในปีเก่าหรือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ปล่อยมันทิ้งไปกับปีเก่าปีใหม่ก็ขอให้เริ่มต้นกับสิ่งดีมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ Happy New Year มีความสุขมากๆดูแลสุขภาพร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะวันนี้เคที่จะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเราจะกลับมาเจอกันคลิปหน้าเคที่มี เรื่องที่จะมาแชร์มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ